ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทุกท่านเห็นภายในเห็นภายนอกภาวนารอบนี้เราก็จะเริ่มเราจะเพิ่มสติภายนอกให้มากขึ้นเพราะว่าเวลาโยมเห็นภายในรู้สึกอ รู้สึกรู้ความรู้สึกของความรู้สึกเซนเซชันมันจะละเอียดมากแล้วมันจะว่างแล้วมันชวนให้ง่วงนอนโยมต้องเพิ่มสติเห็นภายนอกเห็นภายนอกคือก่อนหลับตาเนี่ยอ่โยมลองมองหลวงพ่อแต่เห็นคนรอบข้างได้ไหมเห็นทุกคนในห้องนี้เลยได้ไหมได้ไหม ทำไมเห็นไม่ได้ก็ลืมตามก็ไม่เห็นทุกคนอยู่แล้วอ่ะเออทำไมจะเห็นไม่ได้เพียงแต่ว่าอย่าไปเพ่งด้านใดด้านหนึ่งมันก็จะเห็นเฉพาะที่เราไปเพ่งหรือนั่งมานั่งดูดูก็เห็นไม่เหมือนกันดูมันก็จะดูดเป็นจุดเห็นมันก็จะเห็นทั้งหมดเห็นทั้งหมดได้ไหมเห็นหมดเลยตั้งแต่ คนนั่งปีกซ้ายไปสู่ปีกขวาโดยไม่ต้องเดี่ยวตาดูเห็นด้วยหางตาด้วยได้ไหมได้เห็นทั้งหมดได้แล้วก็เห็นตัวเองเห็นคนรอบข้างได้ก็เห็นตัวเองได้ตั้งแต่ไหล่ซ้ายไหล่ขวาเห็นตั้งแต่ท่วงทีในการนั่งซ้ายขวาเป็นไงเอียงข้างใดข้างหนึ่งไหมเห็นไหมเห็นซ้ายขวาไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหลซ้ายไหลขวาไหมไม่ต้องดูเห็นด้วยความรู้สึกตอนนี้พอเห็นตัวเองแล้วไม่ต้องเห็นด้วยความรู้สึกแล้วเห็นด้วยความรู้สึกได้ไหมว่าไหลิมมทรีได้ส่วนสมส่วนไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาเห็นท่าทางนั่งไหมว่าิมมทตรหรือไม่สมมรตริมมาตรไหมิมมทตรก็คือสมมาตรสมส่วน เห็นในนี้เราเห็นเป็นความรู้สึกเราไม่ได้เห็นด้วยตาเราเห็นตัวเองเนี่ยซิมเมทรีไหลตรงตัวตรงหลังตรงเห็นด้วยตวา,ตาตป่ะไม่เห็นด้วยตาเพราะเราไม่มีตาหลังเนี่ยเห็นไหมแต่เรามีความรู้สึกตัวทั us, Ahmad, ่วพร้อมเห็นได้ไหมอ่าเห็นเป็นความรู้สึกไม่ได้เห็นเป็นภาพเห็นได้ไหมเออได้เห็นเป็นอาการอย่างเงี้ยได้ไหม อ่าแล้วลองเห็นเป็นอาการไปตรงที่ค่อยๆยืดหลังสิเห็นได้ไหมเห็นอาการที่เรายืดหลังได้ไหมมันเห็นด้วยตาหรือเปล่าปามันเห็นด้วยความรู้สึกแล้วก็ต้องรู้สึกตัวถึงการยืดหลังรู้ความรู้สึกของการยืดหลังและเห็นเห็นได้ไหมแล้วรู้สึกว่างๆข้างหลังโล่งๆเบาๆเพราะว่าข้างหลังเราไม่ไปนั่งเบียดเสียดกับใครเนี่ยข้างหลังเรารู้สึกโล่งๆเบาๆเห็นได้ไหม เห็นเป็นความรู้สึกพอเห็นเป็นความรู้สึกข้างหลังโล่งๆเบาๆปั๊บมันก็จะเห็นโอรอบมาสามร้อยหกสิบองศาเลยเพราะนั้นปัญหาของการภาวนาก็คือเราขาดเห็นภายนอกเห็นแบบรอบตัวสามร้อหกสิบองศาเห็นเป็นความรู้สึกไหนโยมลองเห็นเป็นความรู้สึกรอบตัวสิแล้วโดยเฉพาะไปข้างหลังเยอะๆโอเคไหมตื่นไหม ตื่นไหมตื่นเห็นไปข้างหลังเยอะๆมันเหมือนว่าข้างหน้ามันเห็นอยู่แล้วเห็นด้วยตาแต่ข้างหลังมันเห็นด้วยความรู้สึกตัวที่ตื่นรับรู้เห็นด้วยความรับรู้รับรู้ได้ไหมรับรู้ลงๆได้ไหมเห็นด้วยความรับรู้ได้ไหมเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าเห็นนอกพอยม รู้สึกถึงเผาเห็นนอกไว้นะรู้สึกเผาเพราะไอ้ที่รู้สึกเผามันเห็นจากข้างในนะรู้สึกเผาทั่วๆโดยองค์รวมพอโยมรอบแรกก็เห็นเหมือนกันแต่โยมก็โจนลงไปเห็นโอเคไหมมันก็เลยความรู้สึกตัวภายนอกมันก็เลยขดตัวลงไปโอเคไหมโยมลองนั่งตัวตรง แล้วก็ประคองด้วยตัวตรงความรู้สึกตัวภายนอกมันก็จะเริ่มรู้สึกโล่งว่างและวยมเห็นความโล่งว่างที่เกิดจากกายตั้งตรงได้ไหมอ่าแล้วขณะเดีวยวกันเห็นโล่งว่างจากภายในที่รู้สึกเบิกบานได้ไหมโล่งว่างจากภายในที่รู้สึกสบายใจได้ไหมและโล่งว่างจากภายในจากจากที่รู้สึกสบายใจมันก็จะเห็นเห็นทางลมเบาใจเบาอันนี้เห็นจากโล่งว่างจากภายในใช่ไหม เพราะนั้นโยมต้องมีเห็นเห็นอย่างนี้เห็นภายในเห็นภายนอกตอนนี้พอเห็นภายในเห็นภายนอกเห็นไปที่เผาสิพอเผามันจะทําให้เห็นภายในมันขยายตัวขึ้นมาเพราะว่าเผามันไปทั่วร่างกายโยมเห็นเผาไปทั่วร่างกายจากข้างในได้ไหมอ่ารอบแรกโยมพยายามเห็นจากข้างนอกอ่าโยมหลับตาก็เลยตกผวางกันหมดเลยนะอ่าเราก็ต้องเห็นภายนอก ก็คือสุญญาตาสมาธิเห็นจากภายในและเป็นทั้งภายในภายนอกก็จะเกิดสุญญาตาว okay, ิโมกโอเคไหมเห็นจากภายนอกเขาเรียกว่าสมาธิเห็นจากภายในเขาเรียกว่าวิปัสนาวิปัสนานี้เขาเรียกว่าสุญญตะตาวิโมกโยนต้องมีเห็นด้วยสมาธิเห็นแบบสมาธิอ่าเห็นแบบสมาธิก็เหมือนกับเราเวลาดูอะไรเราต้องมองมองงานเห็นงานที่เราทํา อันนี้มันเห็นจากการคอนเซนทรชันใช่ไหมเห็นหรือมองจากคอนเซนทรชันจาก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  awareness คอนเซนทรชันวิปัสนาเราไม่ได้คอนเซนทรชันจากจากจากเอาจิตไปนั่งจดจ่อคอนเซนทรชันอย่างวิปัสนาเราเราคือแบบจิตจดจ่อนั้นคอนเซนทรชันเพื่อให้เกิดสมาธิเขาเรียกว่า one pointness เอกคตาแต่เอกคตาเราจะต้องตื่นตัวเขาน่ะมี มีเขาเรียกว่า,อาเอกก,กตาเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าวันพอยท n e ได้ f อบมาแต่มันจะต้องมีอ e วน s s จนเกิด s i n g l e n ลเนสออฟมานะแล้วก็เห็นเหมือนสปอตไลท์ใหญ่ๆนะเห็นแบบจ้องมันเห็นแบบจิตนิ่งๆแน่วแน่แต่ในจิตนิ่งแน่วๆมีม,มีมีมองมองหรือกําหนดให้ดีแน,ดนแน่ๆแน่วๆแต่ขณะนิ่งๆแน่วๆมองหลวงพ่อแน่วๆแต่เห็น เห็นทางหลวงพ่อเห็นทั้งตัวเองมันจะต้องเห็นจากซิงเกิลในซอฟต์ไมะ์นะแต่ถ้ามองหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อแนวแนนี่เห็นจากวันพอตในซอฟต์ไมลได้แต่ถ้าจะเห็นตัวเองมันต้องเห็นจากซิงเกิลในซอฟต์ไมล์เห็นจากอเวนะิสโอเคปหเพราะนั้นคําว่าเอกคตาจิตเนี่ยฝรั่งเขาจึงแปลแปลเวลาเขาอธิบายธรรมะเขาแปลสองอย่างวันพอตในซอฟต์ไมล์ mind and s ์ซิงเกิลในซอฟต์ไม ก็แล้วแต่โยมจะเป็นวันพอยแบบจุดเดียวแบบหลอดไฟฉายหรือจะเป็นวันพอยแบบแบบโคมไฟสนามก็แล้วแต่โยมโอเคนะส่วนมากจะเป็นแบบหลอดไฟโอเคมาม <laughs> พอหลอดไฟปั๊บวิปัสนายานไม่เกิดแต่ได้ฌานได้กําลังนะถ้าถ้าแบบโคมไฟสนามเนี่ยมันได้ทั้งฌานทั้งยานโอเคมามอ่าแล้วแบบโคมไฟสนามเนี่ยมันจะเห็นใกล้ๆตรงที่หลังตัวเองได้ด้วย เห็นใกล้ๆตรงที่ความรู้สึกข้างหลังได้ด้วยแต่เห็นแบบวันพอยแต่ละมายเหมือนกับมาจากที่หลวงพ่อสอนดูมองแต่เห็นมาจากจุดเดียวมันเห็นแบบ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 มองดาวมองอะไรมันเห็นมาจากข้างข้างหลังอันนั้นเห็นเป็นจุดเล็กๆเห็นเป็นแบบวันพอยแต่ถ้าเห็นทั้งตัวมันเห็นจากซิงเกอรในซอกไมยเพราะนั้นอันนี้น่าจะตรงนะคำว่าอธิจิตจิตอันยิ่งพอจิตแน่วแล้วมันต้องมีจิตอันยิ่งนะ แต่โดยมากในสมาธิเราจะเอาแค่จิตแนวก็พอละแนวแต่ฝรั่งเขาแปลเขาบอกว่ามันมีซิงเกิลในสมาธด้วยมีฝรั่งที่เขาเข้าถึงนะเขาบอกวันเพอร์เทนเม้แอนด์ซิงเกิลในสมโอ้่แส้วว่ามีแนวแล้วก็จิตที่ตื่นรู้เห็นแบบอเวนิสนะ,ะเขาเรียกว่าเห็นอันนี้มันจะเป็นยานเห็นแบบวันเพอร์เทนจะเป็นฌานโอเคไหมยนต้องมีเห็นทั้งฌานกับยานคู่กันไป ็นทั้งยานมันจะเห็นแบบโคมไฟสนามใหญ่ๆเลยเห็นด้วยชานมันเห็นจากสปอ์ตไลน์แน่วๆข้างในโอเคไหมเพราะนั้นมันต้องมีเห็นด้วยชานกับยานพอโยมมีเห็นด้วยชานมันจะเห็นไปข้างหน้าเห็นด้วยยานมันจะเห็นทวนกระแสทะลุข้างหลังโล่งข้างหลังเลยใช่ไหมเพราะนั้นโยมต้องมีเห็นด้วยชานเห็นด้วยยานเพราะนั้นถ้าเราจะฝึกว<ๆ>ิป<ๆ>ัสสนาเราจะต้องมีเห็นด้วยยานลืมตา แต่เห็นความว่างความโล่งความโล่งโปร่งเบาเหมือนอ่าเหมือนความรู้สึกตัวข้างหลังมันตื่นเป็นโคมไฟสนาแต่โคมไฟสนานี่มันเห็นได้สองด้านนะมันเห็นทั้งตุรูปนั่งและเห็นทั้งความว่างที่ปรากฏได้อะมันเห็นได้นะใช่ไหมเออเหมือนเหมือนกับว่ามันมีตาสองข้างเพราะฉะนั้นยานเนี่ยมันมีตาสองข้างนะแต่ชาญมันมีตาข้างเดียว เขาใหญ่มั <laughs> ชาญมันมีตาข้างเดียวมันดูแต่ยาน,นี่มันมีตาสามร้อยหกสิบองศาแหละ,ะนั้นโยมต้องทําจักขุกรณียานะกรณีตายานให้เกิดโอเคไหมถ้าตายานไม่เกิดวิปัสสนาก็กลายเป็นวิปัสสุกิเลสหมดเลยอ่าเพราะฉะนั้นโยมต้องมีจักขุกรณีตรงที่ลืมตาเห็นจากตายานเห็นจากตายานก็เหมือนกับความรู้สึกเหมือนกับว่าเวลานั้นอ่ะมีรัศมีออกมา เราเห็นทั้งตัวเองแ้ะเห็นทั้งความว่างด้านหลังและตอนนี้เราก็ต้องเห็นความว่างด้านหลังเยอะๆตอนนี้มันก็จะเป็นความว่างไม่มีประมาณจนกรทั่งตัวเองเป็นอากาศไปเลยโอเคนะก็เห็นตัวเองเป็นแค่เป็นแค่เป็นแค่ c h a r a c อร์ค o m m o n characteristic อันนี้จังทุกขังอนัตตาเห็นตัวเองพอเห็นเป็นความว่างเยอะมันก็รู้ชัดเลย รู้ชัดเห็นชัดร่างกายที่เราเห็นเนี่ยตอนแรกเห็นเป็นท่านั่งตอนนี้เห็นเป็นนดินยิ่งเห็นจากยานเยอะๆมันก็เห็นเป็นดินยาน้ลงไปยิ่งเห็นจากยานเยอะๆมันก็เห็นเป็นเป็นขันห้ายิ่งเห็นจากยานเยอะๆมันเห็นขันห้าหรือดินน้ำลงไปเป็นอันนจจางทุกขั้นรางาอ่าก็ให่ไหมเพราะนั้นที่โยมนั่งดูเกิดดับไม่เห็นออกเพราะโยมเห็นด้วยชานมันไม่เห็นเกิดดับโอเคไหมถ้าเห็นด้วยตายานมันเห็นแล้แต่ตายานโยมใหญ่ขนาดไหน โอเคนะเพราะนั้นเราต้องมีตายานจกขู่กรณียาะกรณีแบบลืมตาได้ไหมเรียกว่ามองหัดข้างหลังจะตายานจะชัดขึ้นโวมต้องมองมองกว้างมองไกลมองไกลมองกว้างนยลองมองไกลมองกว้างมองกว้างมองไกลมองไกลมองกว้างมองไกลดิข้างหลังขยายไหมใช่ไหม อ่าเน,นี่ยักจากขุกกรณียานักกรณีพอยมมีเห็นเห็นนอกเห็นด้วยยานตายานจอยจากจิตตอนนี้ตรงที่เรารู้สึกถ้าเราไม่มีตายานนะเวลาเรารู้สึกถึงความรู้สึกของที่ประจังก็ดีเซนเซชันก็ดีมันจะว่างวาง่าแล้วมันก็จะปล่อยห,หลับไปเรื่อยว่างางแล้วก็มันจะไหลหลับไปเรื่อยแต่ถ้ามีตายานนะ พอยิ่งรู้สึกว่างๆรู้สึกถึงลมหายใจก็ดีเซนเซชันก็ดีที่ประจอนเบาๆก็ดีควารู้สึกแผ่วเบาที่ยรู้สึกมันว่างแล้วมันตื่นขึ้นมาว่างแล้วมันก็สลัดคืนว่างแล้วก็ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาจนกระทั่งเป็นกระจกเงาใสาเลยโอบจากข้างในใจเลยโอบอย่างนี้เลยนะเพรนาะฉะนั้นรอบนี้โยมจะหลับตาได้โยมต้องมีตาเยานก่อน นะตายานแบบตืมตามเพราะนั้นโยมต้องมองมอง,องกว้างๆและตรงนี้มันจะขยายกว้างขึ้นยาบจะกว้างขึ้นแล้วโยมก็รู้ทำเหมือนเดิมรู้สึกถึงที่ประจวบไปทั่วล่าความรู้สึกพอโยมมีตายานปับ๊บยิ่งโยมเปลี่ยนโหมดความเพียรเป็นความรู้สึกปับ๊บความรู้สึกมันก็จะทำให้ ยานของโยมตื่นจากข้างในขึ้นมามันจะขึ้นมาเรื่อยโอเคนะแล้วโยมก็เห็นภายนอกด้วยยานจากขุก,กรณีาตาญาณนั่นนี่นะแล้วก็ไอ้ตัวนี้อาจจะเรียกจากขุก,กรณีก็ได้ตัวนี้เขาเรียกว่ายานักกรณียานปัญญาจะเกิดขึ้นมากขึ้นโอเคนะตอนเนี้ยโยมต้องเริ่มจากจากขุก,กรณีเห็นความว่างให้ได้ก่อนและเวลาโยม ใจโยมว่างปับ๊บมันจะเป็นญาณะกรณีขึ้นมาแต่ถ้าโยมไม่มีจักขุกรณีใจว่างปับ๊บมันก็จะง่วงนอนโอเคไหมเพราะน,นั้นโยมต้องมีจักขุกรณีญาณกรณีอุปามายะก็เกิดเกิดความสงบระง,งับอ่าสัมโพธยะนิพานายะนะอภินญ,ญายะก่อนสัมโพธยะนิพานายะจักขุกรณียานกรณี อุปัสมายะอภิญญายะอภิญญาจะเกิดล่ะความรู้อันยิ่งแล้วก็สมโพธายะเพื่อสัมโพธินะแล้วก็นิพพานายะเพราะฉะนั้นวันนี้รอบนี้ก็คือจักขู่กรณียานากรณีเพราะว่าทุกทีเราหลับตาเราไม่มีจักขู่กรณีหลับตาไปมันก็ไม่มียานะกรณีโอเคไหมเพราะฉะนั้นจักขู่กรณีต้องมีแต่ลองลองที่หลับตาแล้วยังเห็นความว่างแบบ โล่งสุดทั้งโล่งทั้งกว้างไปด้านหลังได้ไหมว่างแบบโล่งว่างแบบทวนไปด้านหลังอะ่ะนั่นแหะคือจักขุก,กรณีโอเคนะ,ะแล้วพอมีจักขุกรณีปั๊บเราก็รู้สึกอยู่จากจักขุกรณีนะแล้วเราก็ฝึกให้เกิดญาณากรณีด้วยการมีจักขุกรณีต่อเนื่อง แล้วก็รู้ความรู้สึกของลมหายใจก็ดีที่ประจรแผ่เบาก็ดีไปทั่วล่างหรือเซนเซชันหรือพลังชีวิตก็ดีญาณการณีก็จะเกิดขึ้นแล้วเราก็อยู่กับจกักขุกรณีแล้วก็ค่อยๆรู้สึกตัวภายในยิ้มเบริรบานใจด้วยญาณการณีก็ชาดขึ้น จากขุกรณียานะกรณีก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกันเลยก็เกิดอภินญ,ญายะสัมโพทายะนิพพานายะอ่านลองลืมตาอืเห็นไหมลืมตาจะชัดถ้าหลับตาจากขุกรณียมยังไม่ชัดเข้าใจไหมอ่าเพราะโยมมีแต่รู้สึกว่างๆแต่ไม่มีเห็นชัดอยู่ตรงที่เหมือนลืมตาเห็นชัดของโยมจะจมเข้าใจไหม เห็นชัดยมต้องเปิดออกนะพราะดานก็หัดเห็นสามรอหกสิบองศาบ่อยๆโดยเฉพาะเห็นว่างไปข้างหลังเยอะๆเนี่ยมันจะสุดสุดแบบว่างแบบสุดนึกสุดคิดสุดรู้เลยมันยังไปได้นะว่างหอยมยังไม่สุดเลยยังไม่สุดนึกยังมีนึกยังไม่สุดคิดยังมีคิดต้อง ว่างไปข้างหลังสุดนึกสุดคิดสุดรู้ไม่ยึดติดในสิ่งที่รู้ดิอืม,ต,ม,มอตือนหมดเลยเห็นไหมนั่นโยมต้องฝึกดูมองเห็นสุดนึกสุดคิดสุดรู้เห็นไปข้างหลังจะเกิดจกักขู่กรณีแล้วจากนั้นโยมก็รู้สึกให้ดีถึงเซนเซชันเนี่ยมันจะเกิดยาหนาักกรณีเห็นอนิจจังเลยโอเคนะอ่า ยานะกรเลนีแต่เราฝึกลืมตาเยอะๆมันเหมือนมีตาใหญ่ยิ่งกว่าสปอตไลท์สนามอีกใหญ่ยิ่งกว่าใหญ่ยิ่งกว่าดวงอาทิตย์อีกยหอยใหญ่แบบเต็มท้องฟ้าเลยมีไหมอันนี้ก็ต้องใช้อุบายหลวงปู่เจือหลวงปู่เจือบอกว่าให้นั่งเหมือนนั่งหลังทิงท้องฟ้าใส่ง,ง่ายๆล่ะได้ไหม หลังทิ้งทองฟ้าเลยโล่งว่างแบบทองฟ้าเต็มไปหมดเลยน,กกน,ลนั่นแหละจักขุกรณีแล้วตอนนี้พอเรารู้สึกถึงลมหายใจมันจะเกิดยาหนักกรณีรู้สึกหายใจข้ารู้สึกหายใจออกเหมือนรู้สึกหายใจอยู่ในทองฟ้าได้ไหมไม่ใช่รู้สึกหายใจอยู่ในสมอง <laughs> อยู่ในท้องฟ้าเอ uh. ใหม่ๆเหมือนโยมถ้าไม่มีจักขูก่กรณีรู้สึกหายใจอยู่ในใจสบายๆอันนั้นก็ยังอยู่ในนิวรณ์ห้าแต่ถ้าโยมมีจักขูกก่กรณีปับ๊บรู้สึกหายใจจะอยู่ในท้องฟ้าท้องฟ้าโล่งว่างสามร้อยหกสิบองศาเลยเหมือนน,นั่งเนี่ยเต็มท้องฟ้าเลยรอบด้านเลยเนี่ยได้เห็นด้วยเห็นท้องฟ้าเห็นหายใจได้ไหมโยมไหนล้องหลับตาเมื่อก่อนนี้โยมหลับตาเห็นหายใจไม่เห็นท้องฟ้าโยมก็เลยตกภาวะ ยมต้องเห็นท้องฟ้าด้วยตามสูตรหลวงปู่เจือนะแต่หลวงพ่อใช้กับว่าต้องมีเห็นความว่างเห็นด้วยจกักขุกรณีและใจใจก็คือ,อยาณกรลีเพราะมันจะเกิดความรู้อันยิ่งอภินญยญายะเห็น <c oughs> ว่าดังท้องฟ้าเหมือนหลังพิงท้องฟ้ากว้างใหญ่ไพศาลและเห็นลมหายใจด้วยได้ไหม จะรู้สึกมีพลังมากนะโยมไม่ง่วงไม่อะไรเลยมันจะหลุดพ้นจากนิวรณ์ห้าได้โดยสิ้นเชิงเลยถ้าทำยังไม่ชัดก็ลืมตาบ้างเพราะโยมต้องมีสมถะสุญญาตะสมาธิหลังพิงท้องฟ้าก่อนถ้าไม่มีตัวนี้สุญญาตาสุญญาตะวิโมกมันมันไม่มีกำลังโอเคไหม อันนี้ก็อาจจะใช้อุบายสุญญตะตสมาธิพิสูจนทั้งหลายเธอนั่งอยู่ในป่า<ๆ>เธอเห็นป่าไม้รอบรอบตัวเธอไหมเพราะนั้นถ้าโยมไปฝึกฝึกภาวนาอยู่ในป่ายมเห็นป่าไม้รอบตัวเนี่ยอันนี้มีตัดไว้ในสุญญตะจุลสุญญะหรือมหาสุญญะสูตรในในพระไตรปิฎกโยมเห็นป่าไม้รอบตัวได้ไหม พออาารนความรู้สึกเวลาโยมไปนั่งอยู่บนโขดหินโยมเห็นท้องฟ้ารอบตัวไหมนั่นแหะความรู้สึกแบบนั้นได้ไหมจำความรู้สึกได้ไหมเวลาไปนั่งสุนทคาบนโขดหินมันเห็นท้องฟ้ารอบตัวไหมนั่นแหะก็คือสุญญาตาสมาธิแล้วตอนนี้ในใจมันก็จะเริ่มสลัดคืนนั่งอยู่บนโขดหินโล่งว่างในใจก็รู้สึก ปล่อยวางสลัดคืนแล้วก็เห็นอาการที่มันปล่อยวางสลัดคืนมากขึ้นมากขึ้นคลายตัวจางคลายจนกระทั่งเห็นว่างเนีย่ยมัจะเห็นว่างแต่ถ้าไม่มีความว่างสุญญาตาสมาธิความว่างข้างในมันก็จะมันก็ทําให้ง่วงนอนเพราะไม่มีสมาธิอืมแต่ถ้ามีบาลานซ์กันทั้งสมาธิสุญญาตาสมาธิ แล้วก็มีวิปัสนาเห็นว่างและเห็นสิ่งที่ไม่ว่างก็คือชีพจรเบาๆลมหายใจกับร่างกายเคลื่อนไหวเห็นไหมเห็นไหมเห็นด้วยรู้สึกข้างในก็คือว่างจากความปรุงแต่งว่าเป็นตัวกลขงกูแต่ที่ไม่ว่างก็คือเอาสักอย่างหนึ่งเอาลมละเอียดก็ได้หรือเอาชีพจรไปทั่วร่างก็ได้หรือเอาพลังชี้แบบชี้กงก็ได้ ได้ไหมเลือกสักอย่างหนึ่งที่มันง่ายกับเราอะอลองลืมตาสิตอนนี้อธิจิตจิตอันยิ่งจิตหนึ่งตื่นไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนนี้พ่อโยมมีกำลังสติสมาธิโดยเฉพาะเป็นสุญญาตาสมาธิแล้วโยมก็มีพลังความรู้สึกตัวตรงที่ขณะ มีสมาธิมีความบ้างจิตว่างแต่ยมยังรู้สึกตัวถึงสิ่งที่มีอยู่ได้ก็คือลมหายใจที่แผ่วเบากองลมละเอียดหรือลมปราณหรือถ้ามันละเอียดไปเอาชิบะจรแผ่วเบาก็ได้รู้สึกถึงชิพะจรแผ่วเบาได้ไหมอ่าไหนลองลืมตาไอตรงสุญญตาสมาธิจะกว้างขึ้นถ้าสายตายมมองแบบ,บกว้างเห็นสิ่งต่างๆรอบดวเราเบื้องหน้า เหตแบบไม่ต้องชำรเรืองตรงสุญญาตาสมาธิก็จะกว้างขึ้นเหมือนเป็นสปอตไลท์ใหญ่เท่าท้องฟ้าเลยโอเคไหมตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้ลืมตายรหัสอยู่ตนี้ให้ชำนานเพราะตรงนี้คือสิ่งที่ยมขาดไอ้ข้างในมันได้พอฝึกก็ได้ทุกคนอะรู้สึกไหมที่พจรเบาๆเซนเซชันหรือรู้สึกลมหายใจเรียนไหมได้ทุกคนนะแต่ตรงนี้ถ้าไม่เรียนไม่ได้ และอันนี้ไปฝึกทั้งวันเลยนชีวิตประจำวันเห็นดังมาจากตาเรามันท้องฟ้าเลยนะเห็นจนกระทั่งทุกอย่างในที่ทํางานเขาสงบเลยเขาจะไม่พูดไม่คุยกันเลยโอเคไหมเพราะมันว่างจนกระทั่งทําให้จิตเขาสงบเลยโอเคนะเนี่ยพอเราว่างปับ๊บในครอบครัวก็จะว่างก็จะไม่วุ่นวาย ตอนนี้ถ้าเราหล,ลับตาแต่เรายังจิตอยู่ตรงนี้ได้ไหมถ้าเห็นกายถ้าอยู่ตรงนี้เห็นกายได้ก็จะเห็นไปถึงขันทั้งห้าโอเคนะเห็นเหมือนมีทองฟ้าหลังพิงทองฟ้าแล้วหลับตาได้ไหมแล้วก็ให้เห็นความว่างมากขึ้นจนกระทั่ง มันว่างไม่มีขอบเขตเลยอถ้าเราจะเพิ่มศูญย์ยตาสมาธิแล้วก็เห็นความว่างไปเลยคือเห็นทั้งกายเห็นทั้งความว่างเห็นทั้งกายเป็นท่าสี่หรือจะเห็นกายเป็นขันธ์ห้าแต่ยังเริ่มเห็นความว่างที่เป็นฉากหลังโอเคไหมที่เป็นฉากหลังแล้วตอนนี้มันทําอะไรล่ะเขาจะเข้าสู่อปปนาชา แล้วก็ใจให้มีปลาโมดเบิกบานที่มีปลาโมดเบิกบานมีผ่อนคลายมีปล่อยวางให้รู้สึกด้วยความเบิกบานรู้สึกด้วยความผ่อนคลายรู้สึกลมหายใจด้วยความเบิกบานผ่อนคลายรู้สึกถึงพลังชีวิตของเราด้วยความมีความมั่นอกมั่นใจเบิกบานด้านหลับตาหลับตาเกิงเดียว โยมอืมพราะเราหลับตากึ่งเดียวเราก็จะรู้สึกได้ว่าเจตเราว่างใจเราว่างเบบ้างเป็นสุญญาตาสมาธิและไปสู่ความสลัดคืนหลุดพ้น mm hmm. คือสุญญาตาวิโมกโดยลําดับแล้วเราก็อยู่ตรงนี้เลยอยู่แล้วก็อยู่แบบทบทวนด้วยทบทวนสภาวะธรรม นีวันห้าหายหมดเลยไม่มีเลยใจก็ว่างว่างไปบทกายก็ว่างแต่สามารถรู้สึกถึงสิ่งที่ไม่ว่าก็คือพลังชีวิตหรือชี่ประจรที่แผ่วเบาจะสงบหรือลมหายใจที่พลาดี เมื่อทบทวนดีแล้วเราก็หัดอยู่เลยมันอ,อกมั่นใจอ้าวลืมตาอยู่เลยอยู่เลยหัดอยู่บ้างอยู่แบบลืมตามันก็เริ่มเป็นจิตหนึ่งเลยนะเพราะไม่ต้องมีการกระทำาละ่ะอยู่เลยจะมองซ้ายมองขวาอยู่เลยอยู่กับความว่างอยู่กับจิตที่ว่างจนเป็นจิตหนึ่งเลยว่างทางภายนอกภายในไม่มีการกระทำละ ไม่ต้องฝึกและไปถึงตัวนี้ไม่ต้องฝึกต่อล้วมันจะเกิดปัญญาเห็นทางเองอ่ารอบนี้ก็พอสมคุณเวลาถคายทุกท่านมีดวงตายเห็นธรรมแจ่มแจ้นในธรรมขององค์สมเดม็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าสู่มรรคใลนิพพานอย่างน้อยปิิบายให้ได้ในชาติปัจจุบันนี้ทุกคนทุกท่านทึ่งเป็นไงแอดบานไหม